สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมเก่ง TH Channel เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าท่านใดกดแล้วก็ไปชมคลิปกันเลย วันนี้นะครับผมจะมาแจกมอดสนามแข่งรถนะครับ เป็นสนาม Drag Racing นะครับ ขั้นแรกก็ให้เราเข้าไปโหลดลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป แอปที่เราต้องมีนี้แค่แอปเดียวนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในแอปแตกไฟล์เลยนะครับ ก็จะเด้งหน้านี้มานะครับ ก็ให้เราเข้าไปตรงดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ในสนาม Drag Racing Zip นะครับให้เรากดเข้าไปที่สนาม Drag เลยนะครับ แล้วก็ให้เรากดแตกไฟล์นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์2ตัวนี้อุ้ย ขอไปครับ เราก็ได้ไฟล์3ตัวนี้มานะครับ แต่ไฟล์ตัวนี้จะเป็นแค่รูปภาพนะครับ ให้เราดูนะครับว่า สนามมันอยู่ตรงไหนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรา เข้าไปใน Clio เลยนะครับ แล้วก็ให้กดตรงนี้นะครับ เพิ่มเติม แล้วกดอันแรกนะครับ ก็ให้ติ๊กทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็กดค้างตรงไฟล์ใดไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้กดรูปกรรไกรนะครับ แล้วก็ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปใน Android นะครับ Data com หรือ Rockstar Game พอเราเข้าไปถึงตรงนี้ก็ให้เรากดวางเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา กดกลับไปหน้าแรกนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพื่อกลับไปหน้าแรกนะครับ นะครับ ก็เข้าไปในไฟล์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เรา กดค้างตรงแมปเลยนะครับ MAPS นะครับ กดค้างเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรากดรูปกรรไกรนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ให้เราเข้าไป Android Data Com Rockstar Game เข้าไปไฟล์ แล้วก็เข้าไป Data อีกครั้งครับ นะครับ ก็ให้เรากด วางตรงนี้ครับ กดวางครับ แล้วก็ให้เรากดติ๊กนะครับ พอติ๊กเสร็จแล้วก็กด replace เลยนะครับ นะครับ แค่นี้ก็ได้เลยนะครับ mod ของเรานะ คือมอดของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีตัวเกมก็เข้าไปดูในคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะครับ สนามมันจะอยู่ที่เมืองแรกเลยนะครับ สนามมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปนะ นี่นะครับ เห็นสนามไหม ถ้าเดินตรงๆไปนะครับ เราก็จะเข้าไปไม่ได้นะครับ ดู เพราะมันติดไอ้ตัวใหญ่ๆนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นก็จะรู้จักนะครับ ก็ให้เราอ้อมเข้านะครับ นะครับ เดินเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมันด้วยนะ ทุกคนเห็นจุดแดงๆไหมครับ นั่นแหละคือตัวที่เราจะไป แข่งรถนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถมาคันหนึ่ง นะครับ โซนิกสีดำ ถ้าใครอยากได้ก็ไปดูในคลิป ก่อนเลยนะครับ ผมแจกไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแข่งให้ดูนะครับ อุ้ยอุ้ย <laughs> ผมยิ่งขับรถไม่เป็นอยู่นะ นี่นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะแข่งกับรถคันไหนนะครับ เดี๋ยวของผมจะแข่งกับSCR 900 ครับ ดูนะครับว่าใครจะแรงกว่ากันนะ โอ้ รถเขาคันใหญ่มากเลยนะทุกคน เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นนับให้เรานะครับ 3 2 1 แล้วโก้ ไปแล้วครับ รถเรานำไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ของผมมันจะออกแหลกๆนะครับ แต่ที่จริงมันจะแรงนะครับคันนี้ นี่ครับนำห่างแล้วครับจังหวะนี้ ชนะขาดครับจังหวะนี้ มอบ นี่คือเส้นชัยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พอเราชนะนะครับ เราก็จะได้เงินนะครับ นี่ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอ้ย ผมขำหน้ามันมากเลยทุกคนดิ <laughs> ขำหน้ามันมากเลย มันจะอ้าปากทำไมนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ KENG ก็ขอสวัสดีและขอบคุณครับ